ตำรวจป่าไม้บุกตรวจสอบวิลล่าหรูบนเกาะสมุยก่อสร้างรุกป่า ผู้ดูแลยอมรับบางหลังไม่มีการขออนุญาตก่อสร้าง แต่อยู่ในที่ดินนสสาม พันตำรวจเอกอภิสัณฐ์ ชัยรัตน์ผู้กำกับการห้ากองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นำกำลังตรวจสอบวิลล่าหรูบนเขาเฉวงน้อยอำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี หลังรับแจ้งว่าก่อสร้างรุกล้ำพื้นที่ป่าหรือทำการก่อสร้างในเขตพื้นที่ห้ามก่อสร้าง จากการตรวจสอบพบว่าโครงการดังกล่าวมีการก่อสร้างจำนวน ห้าสิบสาม หลังขายให้ต่างชาติ หลังละ สิบ ล้านบาท เมื่อตรวจสอบไปยังเทศบาลนครเกาะสมุยทราบว่ามีการขอยื่นแบบก่อสร้างประมาณ สี่สิบ หลัง ไม่ได้ยื่นแบบอีก สิบ กว่าหลัง ส่วนใหญ่ก่อสร้างไม่ตรงกับแบบที่ยื่นขออนุญาตไว้ จากการสอบถามผู้ดูแลยอมรับว่ามีบางหลังไม่ได้ขออนุญาตก่อสร้างจริงแต่อยู่ในที่ดินนสสามที่ซื้อมาถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งจะนำเอกสารทั้งหมดเข้ามาชี้แจงกับเจ้าหน้าที่อีกครั้ง
มันไม่มันไม่เน่าไม่ได้ครับ ระบบของมันมันมัน ลูกค้ามาลงไปเล่นไม่ได้